เลยครับผม
อุ้ยยาว
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ซ้อมมาดีครับผม
อ่าสวัสดีครับฮาเทา
สบายสบายนะ
สบายสบายครับ
เก๋าเอาอยู่เลยนะ
เป็นไง เรามั่นใจยกไหนอะเรา
ก็ มั่นใจ แต่ยกสามครับ
ยกสามก็มั่นใจแล้วคิดว่าเราได้ลูกไหนวันนี้
ครับผม อะไรครับ
คิดว่าเราได้อาวุธลูกไหนวันนี้
ก็ประมาณได้เตะซ้ายครับ
เตะซ้ายแข้งซ้ายนะ
ซ้าย
ผ่านตลอดนะ
ครับผม ครับผม
ก็เหมือนปลายยกสี่นี่เหมือนเขาจะยอมเลยนะ
ครับผมไปยกสี่
เป็นไงวันนี้มีอาชีพไหมเนี่ย
อืม
ก็ มีครับ
มีแน่นอนน่าจะมีนะ
น่าจะมีครับแม่แม่น่าจะให้ให้ครับ
ครับผมเราชนะมากี่ไฟต์ได้เนี่ย
เพิ่งกลับมาสองไฟต์
อ่า
กลับ
ชนะ
ล่าสุดที่
มา
สองไฟต์
อตกนะอ่าชนะ
ครับผม
อืม
ครับผม
ถ้าสองไฟต์ติดแล้วอ่ะอ่า
ครับผม
น้ำหนักของเราตอนเนี้ยต่ำสุด
น้ำหนัก ร้อยยี่ร้อยยี่สิบหกก็ได้ร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับ
ประมาณ
นี่เรา
ร้อยยี่สิบแปดก็ไม่ไหวมัน
นี้เลยนะ ไม่
นี่เรา
ใหญ่ไป
ไหว
มาอยู่จิตรเมืองนนท์แล้ว
ครับเปลี่ยนสีเสื้ออยู่ติดเมืองนนท์อยู่แล้ว
อืม
อ๋อซ้อมที่นั้นเลย
ครับผม
เราย้ายมาประมาณกี่เดือนได้ละ
ประมาณสองไฟต์ประมาณสองสามเดือนครับ
สองสามเดือนนะนะ
สองสามเดือนเป็นในการฟิตซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์นี่
ก็โหดซ้อมดีครับผม
โหดซ้อมดีโอ้โห
ครับผม
นี่ผ่า
บำรุงถึงอะไรถึงทุกอย่างครับ
อ่านี่ผ่านมาสองไฟต์ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับผม
ก็ยังไม่เต็มร้อยเลยครับ
ยังไม่เต็มร้อย
สัก แปดสิบได้ไหม
แปดสิบได้เจ็ดสิบแปดสิบครับ
เป้าหมายของเราต่อไปเนี่ยหลังจากเนี้ย
ก็ได้หมดครับประมาณร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ได้หมด อืม
ได้หมดครับ
ถ้าเกิดเราจะชิงแชมป์ร้อยยี่สิบหกทำได้ไหมอ่ะ
ก็ร้อยยี่สิบหกน่าจะได้อยู่ครับ
อ่าเพราะแชมป์มันร้อยยี่สิบหกร้อยสามสิบเราเลือกอย่างเงี้ยนะ
ได้อยู่
ครับผม
อ่าถ้าร้อยสามสิบมันใหญ่ไปไหมครับผม
ร้อยสามไม่ไหวครับผม
ไม่ไหว
เล็กเนาะ
เล็กผมเล็กร้อยยี่สิบเก้าไปทีแล้วยัง
อ่า
โดยรวมนี่พอใจผลงานตัวเองไหมไฟนี้
ไม่ไหวเลย นะครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมไฟนี้
โดยรวม
มัน ก็ก็ดีกว่าไฟทีแล้วครับ
ดีกว่าไฟแล้ว
อ่าพอคือพอใจระดับหนึ่งนะ
ครับ ครับผม
จุดไหนที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขยังมีไหมไฟนี้
ก็หลายอย่างอยู่ครับ
เรายังอยู่
เช่นเช่นอะไรครับผม
ความ การหายใจหนึ่งการหายใจก็เตะซ้ายให้หนักกว่านี้ครับผม
หายใจ
อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
อ่าชนะแล้ว
ก็ขอบคุณ แม่เอ๋แล้วก็ คนเชียร์ทุกคนจิตเมืองนนท์เอฟซีทุกคนครับ
เอฟซีเรานะครับ อ่าครับหาเท่ากลับมาแล้วนะครับผมสองไฟชนะรวด
ครับผม
ฝากเอฟซี
ครับ
ช่วยติดตามไว้ต่อไปนะครับ
ฝาก เอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ไป
อ่าสู้สู้ทุกไฟเต็มที่ทุกไฟครับ
ไปหลัง สู้ทุกไฟ
โอ
ผมอ่า
ครับผม
เคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับหาเท่าโชคดีน้องชาย